สังคมดำรงอยู่ได้ด้วยการกระทำประโยชน์เกื้อกูลกัน และทุกคนที่อยู่ร่วมกันย่อมเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ประโยชน์ บัณฑิตในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และเป็นบุคคลที่สังคมยอมรับในความรู้ความสามารถ จึงควรประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคมทุกเมื่อ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2550 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 7 ข้ามเดือน 8 ปีฉลู และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ไม่มีบ้าน แต่ต้องมีงานทำค่ะ
ท่านผู้ฟังคะ เชื่อว่าผู้ที่ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่อย่างเราๆ น่าจะเคยเห็นภาพคนพร้อมสัมภาระในกระสอบใบโต นั่งนอนอยู่ตามถนนข้างป้ายรถเมล์บ้าง พื้นที่สาธารณะบ้าง เคยสงสัยไหมคะว่าพวกเขาเป็นใคร ทำไมจึงไม่กลับบ้าน คนไร้บ้านหรือ homeless คือกลุ่มคนไร้ที่อยู่อาศัย ผู้ใช้ชีวิตการนอนในพื้นที่สาธารณะ หรือศูนย์พักพิง ซึ่งทัศนคติของสังคมต่อคนไร้บ้าน ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา คือความหวาดกลัว และการตัดสินพวกเขาด้วยลักษณะภายนอก
วันนี้รายการสยามานุสติจะนำท่านผู้ฟังไปรู้จักกับการทำงานเพื่อสร้างเครือข่ายคนไร้บ้าน และการจัดตั้งธุรกิจเพื่อสังคมที่ชื่อว่าบริษัทไทยโฮปฟูลจำกัด
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน เพื่อช่วยพัฒนาทักษะงานด้านต่างๆ รวมถึงเป็นแพลตฟอร์มในการจัดหางานให้คนไร้บ้าน เมื่อพูดถึงอาชีพของคนไร้บ้าน เชื่อว่าสิ่งแรกที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึง คือภาพคนแบกสัมภาระ หรือขี่รถซาเล้ง ตระเวนเก็บของเก่าไปขาย ทั้งที่จริงแล้วยังมีอีกหลากหลายอาชีพที่คนไร้บ้านทำ ประเทศไทยมีการสำรวจจำนวนคนไร้บ้านใน 3 เมืองใหญ่ กรุงเทพมหานคร เทศบาลนครขอนแก่น เทศบาลนครเชียงใหม่ พบว่า90%ของจำนวนคนไร้บ้านมีอาชีพทำ ส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปที่ใช้แรงงานเป็นหลัก เนื่องจากไม่ต้องใช้เงินทุนมากนัก เช่น งานรับจ้างรายวันต่างๆ อย่างรับจ้างเข็นรถเข็นในตลาด แรงงานช่างก่อสร้าง แม่บ้านรายวัน ไปจนถึงอาชีพที่มีส่วนช่วยขับเคลื่อนสังคม อย่างการเก็บและแยกขยะไปขายเพื่อรีไซเคิล ซึ่งงานเกือบทั้งหมด ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพคือ งานนอกระบบแบบรายวัน ไม่มีสวัสดิการใดๆมารองรับ นอกจากนี้ คนไร้บ้านอีกประมาณ25%ที่ไม่มีบัตรประชาชน หรือเอกสารยืนยันสิทธิ์ ทำให้เข้าถึงหลักประกันสุขภาพของรัฐไม่ได้ จากสุขภาพที่ย่ำแย่อยู่แล้ว จึงมีโอกาสที่จะแย่ยิ่งกว่าเดิม เมื่อไม่มีเงินเข้ารับการรักษาพยาบาล มูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย จึงยื่นมือเข้ามาช่วยพี่น้องคนไร้บ้าน ด้วยการผลักดันสู่การจัดตั้งศูนย์คนไร้บ้านแห่งแรกในประเทศไทย ที่บางกอกน้อย รู้จักกันในชื่อ ศูนย์คนไร้บ้านสุวิทย์วัดหนู ซึ่งต่อมาก็ขยับขยายเป็นโครงการชุมชนใหม่คนไร้บ้าน บนที่ดินเช่าแปลงเล็กๆ ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ณ พุทธมณฑลสาย 2 ชุมชนใหม่คนไร้บ้าน ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของพี่น้องคนไร้บ้านที่ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง โดยศูนย์คนไร้บ้านทั้ง 5 แห่งประเทศไทย ประกอบไปด้วยศูนย์กรุงเทพ 3 แห่ง และศูนย์ภูมิภาค 2 แห่ง คือที่ขอนแก่นและเชียงใหม่ มีกฎระเบียบและความรับผิดชอบที่พี่น้องคนไร้บ้านต้องรับผิดชอบร่วมกัน เช่น ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ที่ต้องบริหารร่วมกัน ไปจนถึงการออมทรัพย์ เพื่อไว้ใช้ยามเจ็บไข้ และเพื่อที่จะมีบ้าน ซึ่งเป็นแรงกระตุ้นให้หลายคนมีความฝัน และเป้าหมายในชีวิตอีกครั้ง อย่างไรก็ดี ทัศนคติของสังคมที่มีต่อคนไร้บ้าน ค่อนข้างเป็นไปในทางลบ ทำให้นายจ้างบางคนไม่ยินดีที่จะจ้างงานเท่าไหร่นัก ทักษะที่นำไปสร้างอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาก็ถูกละเลยไป ห้างหุ้นส่วนจำกัดคนไร้บ้านจึงถูกก่อตั้งขึ้นในปี 2559 เพื่อเป็นแพลตฟอร์มระหว่างคนไร้บ้านกับนายจ้าง โดยมีมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย ช่วยการันตีความน่าเชื่อถือในการทำงาน นายจ้างก็จะสบายใจว่าจ้างคนไร้บ้านในเครือข่ายแล้ว ไม่หนีงานหายไปไหนแน่นอน ห้างหุ้นส่วนจำกัดคนไร้บ้าน ตั้งขึ้นเพื่อรับงานแบบมืออาชีพ ภายใต้ทักษะความสามารถที่พี่น้องคนไร้บ้านมี งานอย่างแรกๆก็เป็นพวกช่างต่อเติมช่างตัดแต่งต้นไม้เล็มหญ้าและแม่บ้านทำความสะอาดซึ่งนอกจากสนับสนุนทักษะเดิมที่มีอยู่ก็พยายามเสริมสร้างทักษะอาชีพอื่นๆด้วย ต่อมาได้กลายเป็นโครงการหนุนพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพให้พี่น้องคนไร้บ้านซึ่งมีสสส.เป็นผู้ให้การสนับสนุน ห้างหุ้นส่วนจำกัดคนไร้บ้านให้บริการงาน 5 ประเภทคือ งานช่าง งานตัดแต่งต้นไม้ งานเบเกอรี่ งานเกษตรกรรม งานแม่บ้านและทำข้าวกล่อง มีพี่น้องคนไร้บ้านกว่า 30 คน หมุนเวียนกันเป็นผู้ดำเนินงาน หลังเปิดทำการไปได้พักใหญ่ เครือข่ายคนไร้บ้านและมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัย ก็เกิดแนวคิดว่าถ้าขยายเป้าหมายการสร้างงานสร้างอาชีพจากกลุ่มคนไร้บ้านอย่างเดียวไปสู่ประชากรกลุ่มอื่นๆด้วย ก็น่าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งงานให้คนในสังคมได้ไม่น้อย ห้างหุ้นส่วนจำกัดคนไร้บ้านจึงเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทไทยโฮปฟูลจำกัด ซึ่งทำงานร่วมกับกลุ่มคนหลากหลายขึ้นทั้งกลุ่มเสี่ยงที่จะมาเป็นคนไร้บ้านไปจนถึงกลุ่มพี่น้องชาวสลัม โดยพยายามแมทงานแต่ละชนิดที่ได้รับจ้างมาให้เหมาะสมกับทักษะของลูกจ้างที่สุด ท่านผู้ฟังคะ การทำงานของบริษัทไทยโฮปฟูลจำกัด จะดำเนินต่อไปได้ไกลแค่ไหน ขึ้นอยู่กับเราทุกคนว่าพร้อมจะเปิดใจโอบรับความแตกต่างและให้โอกาสเพื่อนร่วมสังคมได้พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นไหม แม้เราจะไม่ใช่นายจ้างที่มอบงานซึ่งจะช่วยให้พี่น้องคนไร้บ้านมีรายได้หล่อเลี้ยงชีวิตได้แต่ในฐานะเพื่อนร่วมสังคมอาจมีวันที่เราเดินสวนกันบนท้องถนนหรือนั่งที่ป้ายรถเมล์แห่งเดียวกันแค่สายตาที่มองอย่างเข้าใจก็ช่วยต่อเติมกำลังใจให้พวกเขาได้มหาศาลเช่นกัน
ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำวันที่31กรกฎาคมเป็นวันที่212ของปีหรือวันที่213ในปีอธิกสุรทินตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรโกเรียนเมื่อถึงวันนี้ จะยังเหลือวันอีก153วันในปีนั้น วันที่31กรกฎาคมพุทธศักราช2466รถแท็กซี่เริ่มมีขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยโดยพลโทพระยาเทพหัสดิน ผาดเทพหัสดินณอยุธยา เพื่อช่วยทหารอาสาในสงครามโลกครั้งที่1ให้มีอาชีพหลังจากปลดจากราชการ วันที่31กรกฎาคมพุทธศักราช 2487 อังตวนเดอแซงเตกซูเปรี นักบินและนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศส ผู้แต่งเจ้าชายน้อย วรรณกรรมเยาวชนคลาสสิกตลอดกาลของโลก หายสาบสูญไปขณะบินลาดตระเวนอยู่เหนือน่านฟ้าแอฟริกา พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย